สวัสดีครับผมทุกคน ในวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Mini Game กันต่อนะ ในวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Hide and Seek นะครับ ในเดือนก่อนๆเราเล่น Skywars ไป ผมเคยได้ที่1มาแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะมาเล่น Hide and Seek กันบ้าง แน่นอนครับต้องเลือกเป็น Regular ครับ ผมจะเล่นเป็น เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น Seeker 3ตาและ Hide และไม่ใช่ดิ เอาเป็น Hider 2ตาแล้วก็ Seeker 2ตาก็แล้วกันนะ ไปเริ่มกันเลย เริ่มต้นจากเป็น Hider ก่อน ไม่ใช่ดิ ผมเล่น4ตาก็พอละ สุ่มอะไร โอ้โห เร็วมาก ไม่ได้เริ่มอะไรเลย เกมนี้ผมค่อนข้างจะเทพนะ เริ่มเลยเลือกเป็นอะไรดีนะ Oak Leaf ก็แล้วกัน ผมซ่อนเก่งนะ ตอนนี้คือฟาร์มจนถึงเลเวล9แล้วเนี่ย คือเซ่มาก ผมก็เลยกลับมาเล่น Hide Seek กันต่อนี้แบบนี้นะ มาเริ่มกันเลย หานิ่งกันแป๊บ โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้มืดมาก โอ้ยมืดไปไหนเนี่ย เจอละเจอละ เราจะซ่อนที่ไหน จะซ่อนที่ไหนดี อุ้ย ตรงนี้น่าจะไม่เนียน หาก่อน หาที่ก่อน หาที่ซ่อนแป๊บ เหลือ5วิ โอ้ย ยังไม่เริ่มเลย ซ่อนตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็เพื่อเป็นการฟาร์มเวลนะ ก็ change เมนูคือเมนูใบนะ เลือกไม่เอานิดเดียว ลามะบอลลูนเลย เพื่อเป็นการย้ายมาที่ตรงนี้นะ โอ้ไม่เนียนเลยอ่ะ ไม่เนียนเลย เดี๋ยว ต้องรออีกเท่าไหร่ อีก33วิอุ้ยนี่เนียนเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องคิดแป๊บ เข้าไม่ได้เลย no ฮึบฮึบ ชิปแป๊บหนึ่งนะ เหลือ7วินาทีอ่ะ รอ เหลือ3นาทีนะ โอเค cooldown ชนิดนะ ก็เลือกเป็นลามะบอลลูนเหมือนเดิมอะ เพื่อให้มันกระจายมาที่ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะ กระจายกระจาย ตอนนี้ Seeker โอ้โห Seeker ไม่ได้อยู่แถวนี้เลย ดีมาก ดีมาก กระจุมกระจิ๋มนะฮะ มาแล้วนะครับ 15 point โซยสาม20 Seeker Smatter เนาะ อ้าวกีบตายแล้ว ตอนนี้เหลือ2 นาทีนะครับ รออีก1 นาที อ๋อ โอ้โห ผมเป็น animated เลย เลือกเป็นอะไรดีนะ ลามะบอลลูนเลยละกัน point คือ54นะทำการเกณฑ์ point เรื่อยๆ การเช้น ยิ่งน้อยก็คือยิ่งได้ คือตอนนี้ผมเลือกมากเลือกมากเสมออะหาให้จะดีก็แล้วกัน มีใครอยู่ไหมนะ เปิดก่อนเปิดก่อน อีกสักวินาทีโอเคล่ะ จะได้มี จะได้ไหม นะ เดี๋ยวค่า2 คนน่าจะอยู่ใกล้กันแน่เลยนะเหลืออีก1 นาทีกว่านะครับ รีบหาเลยนะครับ Hide Seeker นะครับ Seeker รีบหากันให้ดีนะครับผมเป็น อาเชนคูดาว finish นะ เลือกเป็นนี้ละกันอยู่ใกล้แล้วเดี๋ยวผมไป หนึ่งก็แล้วกัน ไป ตูมให้การกระจายว่ามันอยู่นี่นะเราอยู่นี่นะ เดี๋ยว กดที่เอาให้ดี ยานาวิสเบิลเดี๋ยว ให้เล่นโอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับถึง จะได้ไหม อาเทพคุณดาฟินิชนะฮะโอ้ยเดี๋ยวนะ เลือกเป็น ลามะบอลลูน ตูม เกณฑ์มา18 point นะฮะอ้าว ทำต่อ เดี๋ยวเวลาอีก10 วินาทีนะครับไม่ทันแล้วนะครับ5 4 3 2 1เรียบร้อย โอ้ซ่อนเนียนมาก โอ้โหเคนอยู่นี่ เรียบร้อยครับ นี่ครับ ผมได้2 ครั้งเลยอ่ะ ก็คือ longest hidden นะแล้วก็ Most Block Kill อันนี้คือ Most 10 point นะ โอ้เยอะมาก เก็บรัวๆเข้าสู่รอบที่2นะครับ จะไปดูเปิดล็อกเกอร์แป๊บมีอะไรไหม บล็อกไอ บล็อกไอกัน บล็อกเล็กนะ โอเค อ๋อผมเป็นอาคาเซียนะซึ่งน่าจะซ่อนกันได้ง่าย อ๋อซ่อนได้ง่ายจริงนี่เราหน้าตรงนี้สิ นี่ง่าย ใช่จริงด้วย Seeker น่าถูกออกมาแล้ว เดี๋ยว ผมเป็น Seeker แล้ว no
เรียบร้อยครับ
อุ้ยฆ่าผมแล้วอ่ะ โอเค รอบที่2จบแล้วนะรอบที่2ผ่านไปแล้วนะครับ อัดไปอ้าวอัดไป12 นาทีไม่เป็นไรหรอก มา รอบต่อไปครับรอบต่อไป เราเลือกเป็นเจ้า โน้ตบล็อกนะฮะ เหลืออีก10 วินาทีเดี๋ยว ที่ซ่อนเร็วไปไหนเนี่ย ซ่อน เดี๋ยวเป็นสติ๊กกี้แป๊บ
这次
โอ้โดนลากนิ้ว
我真的睡着了。
โอ้โห เป็นลากมันมานี่แป๊บ ยังกลัวอยู่เลยมันไม่เข้าพวก เดี๋ยวค่อยสติ๊กกี้กันแล้วกันเดี๋ยวค่อย ค่อยย่องค่อยย่องค่อยย่อง ค่อยๆคิดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเข้าไปหาอันที่มันเข้าพวกก็พอ เฮ้ย เดี๋ยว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  ว้าวเอาไฮเดอร์ เรียบร้อยครับ มา รอบสุดท้ายโอ้ย เข้าสู่รอบสุดท้ายแล้วนะครับโอเครอบสุดท้าย เพิ่งปลดล็อกมาใหม่ เฮ้ย อีกแล้วนะเราเนี่ย แล้วก็แทนเมนูครับรีบแทนเมนูให้เร็วที่สุด ไป โอ้ยโอ้ยได้นะ เป็นการเล่นที่ไม่ดีเลยนะเนี่ย โอ้ย เขาเห็นหมดแล้วเนี่ย เขาเห็นกันหมดเลยเขาเห็นกันหมด เขาเห็นกันหมดเขาเจอไหม เดี๋ยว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  เรียบร้อยครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ